โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์คนไทยแท้ของ Facebook นะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มยอด ไลค์นะก็ขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาที่หน้า Google ได้เลยนะครับเราก็ search ครับว่า LIKE-KM นะก็จะเจอเว็บไซต์ด้านบนสุดนะครับ ก็ทุกคนครับว่าคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ นี่นะ หลังจากเราเข้าสู่เว็บไซต์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้ทุกคนไปที่สมัครสมาชิกก่อนครับตรงนี้ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งให้ครบถ้วนได้เลยครับชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถสมัครได้นะ หลังจากเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราไปเมื่อสักครู่มาใส่ใน2ช่องนี้ได้เลยครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้คนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้ครับเลือกหมวดหมู่ ที่ต้องการใช้บริการได้เลยครับ Facebook TikTok IG YouTube นะครับ ก็สามารถไปเลือกดูได้นะ ผมก็เลือกเป็นบริการของ Facebook นะครับ ตรงนี้เลือกหมวดหมู่ของ Facebook นะครับ แล้วก็หาเป็น ถูกใจโพสต์รูปคนไทยแท้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ตัวนะก็มี2ตัวให้เลือกครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้ละกันนะครับ กดเลือกได้เลยนะ ในส่วนของคำไม่บายก็ให้คนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ตรงนี้ ลิงก์นะครับเรียวลิงก์ให้ทุกคนมาที่หน้า Facebook ของเองได้เลยครับ แล้วก็เลือกโพสต์ช่วงการปั๊มยอดไลค์นะผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้ครับ ก่อนที่เราจะปั๊มก็ให้เราเปิดโพสต์เราเป็นสาธารณะด้วยนะครับ นี่นะเปิดแล้วนะครับ แล้วก็กดตรงเวลาคัดลอกลิงก์มาได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาวางช่องของลิงก์ครับนี่นะ ก็เลือกไปมาที่การปั๊มนะ ผมจะ test สัก50ไลค์คนไทยแท้ละกันนะครับ ก็จะมีค่าบริการบอกอยู่นะครับ ก็ 23 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะก็จะเป็นไลค์คนไทยแท้มีตัวตนทุกคนเลยนะครับ สั่งซื้อเลยนะ นี่นะครับเราจะทำได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ รหัส 23615 นะก็ให้ทุกคนจำรหัสตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ไปที่บริการสั่งซื้อได้เลยครับ นี่นะครับรหัส 23615 สถานะก็รอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้คนสามารถรอยอดขึ้นได้เลยนะครับในส่วนของเติมเงินนะครับ ใครยังไม่มีเครดิตนะครับก็ให้ทุกคนไปที่เติมเงินก่อนครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ มี2ช่องทางให้เลือกนะสแกน QR Code ทุกธนาคารเลยนะครับ แล้วก็ซาเปาเลตนะ ใครสะดวกช่องทางไหนค่อยมาเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ก็สามารถไปเช็คดูได้ที่นี่นะ จะมีพวก rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการเลยนะครับ ก็สามารถมาเลือกดูได้นะ แล้วกลับไปยอดไลค์ดูครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะผมจะตัดไปตอนที่ยอดไลค์มันขึ้นเลยนะครับ แล้วผมก็ผ่านไปประมาณถึง2-3 นาทีแล้วนะครับ ก็ยอดไลค์ก็คือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ ก็จะเป็นยอดไลค์คนไทยแท้ของ Facebook นะครับ ก็คนไทยแท้ 100% เลยนะครับ ตรงนี้ก็มี story ด้วยนะครับ นี่นะ สำหรับใครที่อยากเพิ่มยอดไลค์คนไทยแท้ของ Facebook นะครับ ยอดไลค์นะ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ